สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวคือเก่า มื้อนี้พามาเฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้อง ได้หยังกินวะติมื้อนี้ คือมีใบตอกใบตอง แทน หน่อไม้ <laughs> สาวลาวสิหมกหน่อไม้นี่กับหน่อไม้อัดหั่นล่ะ อัดถุง แล้วสิหมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อมื้อนี้ มาเฮาก็มาลนใบตองก่อนเลยอันดับแรก พาแต่หมกมา เมนูหมกนี่เริ่มจะดุซะเหลือเกิน นกเขาฮ้อง บ่แม่นนกเห่า นกเขา ฮ้อนแหละพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มฮ้อนแล้ว ฮ้อนบัดนี้ก็เบิดแล้วเนาะ ยามหนาว เป็นเดือน 2 แล้ว อีกาขาวก็มีบ่เดี๋ยวนี้ เห็นนกขาวแล้วว่าแม่นอีกาขาวบ่นี่ กาเผือกเนาะ นกเขาฮ้องม่วนๆ ค้างหม้อ ลองมาเคี่ยนหน่อไม้บัดนี้ อันนี้ใช้ส้อมลองเบิ่ง ได้อยู่บ่เนาะ อันแม่เพิ่น หรือว่าจักแม่นไผหรือว่าแม่เพิ่นบ่ สาวลาวก็จำบ่ได้ที่เพิ่นแนะนำมาให้ อีนางเอาส้อมเคี่ยนเด้อ มันจะง่ายเพิ่นว่า ลองเบิ่งเด้อ <laughs> มันหลุดออก หน่อไม้อัดนั่นเขาผ่าอันนี้มันเลยเฮ็ดยาก ที่จริงอะต้องเป็นหน่อมันจึงเฮ็ดง่ายกว่ากัน นั่น ฟูงดงๆ ออกละ ยากเว้ย บ่ได้ อาจจะได้เพราะเป็นหน่อไม้เป็นหน่อ อันนี้มันบ่ได้ เปลี่ยนแผนมาใช้แบบเก่า <laughs> มันหลุดออก มุ่นอ่อนแยบอยู่ มันก็ใช้ได้อยู่ดอกส้อมอะ แต่ว่ามันต้องเป็นหน่อไม้ที่เป็นหน่อนะพี่น้อง ถ้าหน่อไม้เป็นนั้นแบ่ง เพิ่นจะผ่าแบบนี้ มันจะหลุดออกง่าย ที่จริงมันก็ได้อยู่ดอกถ้าเป็นหน่อ นี่เห็นบ่ หลุดออกเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่ <laughs> ซามสิได้กินมันของง่ายเด้อพี่น้อง คือเพิ่นเห็นอันพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดคือว่าง่าย บัดเฮามาเฮ็ดอีหลีมันบ่ได้ง่ายคืออันเฮาคิดได้พี่น้อง แนวอยู่แนวกินนี่ก็บ่แม่นว่า เอ้ย ง่ายๆ หนึ่ง คนเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็นซะเลยได๋ อันนี้สาวลาวก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งดอก เจ้าของก็เพื่อสิเฮ็ดได้มันก็บ่ได้ธรรมดานะ เห็นเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บแท้ เอ้ย ง่ายๆ เพิ่นว่า บัดมาเฮ็ดคือเพิ่นน่ะ บ่เป็นก็บ่เป็นซะเลยบางคนนะ คันได้ตำบักหุ่งง่ายๆ นึงก็ยังบ่เป็นแม่นบ่ ถ้ามันบ่เป็นเลยนะ เคี่ยนไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง อันใดมันยาวเราก็ตัดให้มันกินง่ายเนาะ นี่แหละคน วิถีชีวิตคนเนาะ ยามหิวก็หา ยามเมื่อยก็นั่งพัก แม่นไผเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะพี่น้อง เมื่อยเฮาก็พัก หายเมื่อยก็จั่งไปต่อเนาะ ไผอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แบบยังบ่หายไปไสเนาะ ก็อยู่กับน้องเพียวมาตลอด ก็ขอขอบคุณตั้งแต่เริ่มต้น คนที่เพิ่นอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นก็ขอขอบคุณหลายๆ ทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใหม่แหน่เด้อจ้า อันสาวลาวชื่อน้องเพียวเด้อ <laughs> บางคนก็บ่ฮู้ชื่อเพียวเด้อ บางคนก็บ่ฮู้เนาะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กันมาโดน แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกท่านหลายที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่องบ้านๆ ของสาวลาวเนาะจ้ะ ก็คือที่เห็นนี่แหละ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เพิ่นกะมักเป็นตัวตนของเฮา กะขอบคุณหลายๆ เด้อทุกท่าน กะที่ให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะจ้ะ แล้วก็เข้ามาทักทายสบายดีกันทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็มาให้กำลังใจกัน สาวลาวกะบ่มีหยังมอบให้ บ่มีหยังตอบแทน กะมีแต่ความรู้สึกดีๆ แล้วก็คำขอบคุณเนาะ ทุกท่านหลายๆ แม่นไผเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กะสู้ๆ เด้อจ้ะ คือกันทุกคนแหละ แม่นไผกะยากนำปากนำท้องนี่แหละ มนุษย์เฮาเนาะ มันก็ต้อง หยังก็ ชีวิตมนุษย์มันก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินคือกันละ แม่นไผก็ได้ ที่มานั่งเฮ็ดคกหมกนี่ก็ยากนำปากนำท้องคือกันละ เฮ็ดแนวกินอันนี้ แต่ละมื้อนี่ต้องเฮ็ดใส่ปากใส่ท้องคือเก่าแหละ หยังก็ได้ นี่แหละ เฮายามหิวก็หา แม่นบ่พี่น้อง ยามเมื่อยก็นั่งพัก ยามเศร้าก็นั่นแหละ น้ำตามันก็ไหลออกมาคือกันเบิดนั่นแหละ มนุษย์เฮาก็นั่นแหละ ความรู้สึก มีความสุขแล้วก็มีความเศร้า มีผิดหวัง มีสมหวังคือกันเบิดทุกคนนะจ๊ะ แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับหัวใจเฮาว่าสิสู้หรือว่าสิถอยเนาะ ก็ขอให้สู้ๆ ทุกท่านล่ะ บ่ให้ถอย บ่ให้ท้อให้ถอย เจอปัญหาอุปสรรคหยังกะ สาวลาวเป็นกำลังใจให้เด้อทุกท่าน กะผ่านมันไปให้ได้ ถ้าไผมีความสุขอยู่ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ไผมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้หมดทุกข์เนาะ ให้มีความสุขหลายๆ ทุกท่าน สาวลาวกะบ่มีหยังตอบแทนก็นอกจากความรู้สึกดีๆ ให้ แล้วก็เฮ็ดคลิปตลกเฮฮามาให้พี่ให้น้องฟัง แล้วก็ม่วนๆ ไปนำกัน แล้วก็มีนิทานหยังก็มาเว้าสู่กันฟังหั้นนะ อยากให้เอื้อยอ้ายเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการมาเมื่อย ให้เพิ่นมาเบิ่งคลิปเฮาแล้วให้เพิ่นมีความสุข ให้เพิ่นคลายเครียด บ่ให้มีการซีเรียส บ่ให้มีเครียดอีหยัง แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขนำสาวลาว สาวลาวก็พยายามอยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวลาวเด้อ ก็บ่มีอีหยังมอบให้กันก็นอกจากมิตรภาพที่ดี แล้วก็ฮักแพงกันเนาะพี่น้อง ฮักแพงกันคือเก่า ผู้ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้อยู่นำสาวลาวตั้งแต่เริ่มต้นเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณทุกท่านหลายๆ ที่ฮักแพงแบ่งปันกัน นั่นแหละ คันมีนิทานก็สิเว้ากันฟังอยู่ดอก แต่ละมื้อก็ได้ อยากให้ม่วนกัน เอาเข้าสู่โหมดเฮ็ดแนวกินเฮา ก็สิเอาไปต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแล้วจั่งมาเฮ็ดหมกเนาะ เพิ่นก็สิมีหลายขั้นตอนแหน่ มาพี่น้องมาต้มหน่อไม้ หม้อเฮาก็ฟดละ แต่เฮ็ดบ่หลายเนาะ อยู่บ่หลายคน อันนี้ล่ะ นี่แหละ ยามแล้งเฮากะหน่อไม้อัดถุง มันกะ เวลาเฮาอยากกินมันกะยังซอยได้หั้นนะ เฮากะ ยามฝนเฮากะเอามาอัดถุงไว้ ยามแล้งก็ได้กินบัดนี้ล่ะ ก็คือวิธีถนอมอาหารของภูมิปัญญาของพ่อแม่เพิ่นเนาะ แล้วก็ไทยกับลาวนี่ก็สิบ่ต่างกันพี่น้อง เวลาถนอมอาหารเนาะ ไทยกะเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เอาใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง ถนอมอาหารไว้ คือภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือภูมิปัญญาปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมา <coughs> บัดฮอดยามมันอีหลีก็จั่งได้กินอันตามฤดูกาล ถ้าบ่แม่นฤดูกาลมันก็นี่ล่ะ เฮาก็กินอันโตอัดถุงไว้ก่อน มีอ้ายหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็ เกิดเป็นหน่อไม้นี่ก็ลำบากนะพี่น้อง อันเป็นหน่อไม้ไร่น่ะ ถืกไล่แล้วก็ยังมาถืกอัดอีก เฮ็ดบาปเนาะ เพิ่นก็ว่าไป นั่นแหละ <coughs> เว้าก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวนะพี่น้อง มา เฮามาเช็ดใบตอง อีกก็ใบตองไง ขี้ไล่ ขี้ไล่ ขี้ไล่คือคนนี่แหละ เอา หมกนี่มันต้องสุกด้วยไอน้ำคือเก่าเนาะพี่น้อง อย่างแนวกินเทวดา สุกด้วยไอน้ำคือเก่า มันก็พิถีพิถันกว่าเฮาต้มเฮาแกงเพื่อเพิ่นสิสุกเนาะพี่น้อง มันก็ต้องใช้เวลา ต้มแกงมันจะสุกไวกว่านึ่ง แต่นึ่งนี่มันจะหยังก็เพิ่นว่าให้ความสะอาดกว่าแม่นบ่ หรือว่าจั่งใด ประมาณนั้นแหละ พี่น้องเช็ดใบตองแล้วบัดนี้ ไผมักแน่เนาะเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมู มาแบ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่า เนาะ หน่อไม้จืดล่ะ เออ ฮ้อน หลบเด้อ แม่ธรณีลูกเทน้ำฮ้อน ต้มจืดแล้วเฮาก็สิมาปรุงแล้วบัดนี้ สิหมกแล้วบัดนี้ มาซอยหมูแล้วบัดนี้ หมูสามชั้นหรือหมูติดมันก็ได้พี่น้อง ท่าประจำ ขีดครกใส่พี่น้องแต่ละเทื่อ บิดโทรศัพท์นำก็บ่ทัน ว่าเพิ่นเว้าหยอกนะพี่น้อง ซอยแล้วเอาลงไปนี่เลยเด้อ เฮาก็สิมาตำเครื่องใส่ ใส่หัวสิงไค หมกหน่อไม้บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน เห็นบ่ สาวลาวเฮ็ดหลายขั้นหลายตอน <laughs> พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินนะ เพื่อเฮาสิได้กินเนาะพี่น้อง ตอนยังน้อยมีแต่กินอย่างเดียว บ่ได้ฮู้จักหยัง เพิ่นเฮ็ดยากส่ำใด เจ้าของมาเฮ็ดเองนะเว้ย เพื่อจะได้กิน ฮู้ซึ้งเลย ลงไป หอมแดงมัน เผ็ดมันคือเขียวคักแท้บัดนี้ เผ็ดอยู่บ่ล่ะ มา เกลือใส่จักหน่อย กันเพิ่นฟง ตำนี่แล้วก่อน จั่งแหลกก่อนแล้วจั่งตำข้าวเบือทีหลัง ตำข้าวเบือแล้วล่ะ เอาย่านางใส่เด้อ คนมัดถุงนี่ก็ได้ พอแล้ว ให้คนอื่นแกะยากแท้ เฮ็ดคือไอ้นั่นไปแจ้งความแกะถุงยาก <laughs> ให้คนอื่นกินยาก พอ บ่แม่นแกง อันนี้หมก น้ำหลายสิบ่ได้ คนสิกินก็กินลำบาก มัดถุงก็ได้ วางใส่ใบตองพี่น้อง ลงไปเลย ข้นๆ เลยข้าวเบือ มาเฮา ผักนางตู้เฮา ซอยใส่เลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งบ่โค้งบ่เค้งหั้นนะ แบบนี้เลย ผักนางแงะ ใส่กัน ตีกันโลดเด้อ ได้ สองอย่าง มาปรุงเฮาบัด ผงปรุงรสหมู แซ่บๆ คือเก่า ใส่ผงปรุงรส ยังใส่แป้งหวาน ใส่จักหน่อยนะพี่น้อง มันจั่งนัว ขาดบ่ได้ ปลาแดกเฮา แซ่บแท้และแน่นอน เอ้ย ปลากระหลายนะ มาเสียดน้อยเด้อนี่ ยังหลายคือเก่าอยู่ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อผู้ละหมก ເປັນຕາແຊບເນາະ. ຍັງບໍ່ທັນໝົກ ຍັງບໍ່ທັນໜຶ້ງຈ້ຳ ເປັນຕາແຊບລະ. ນີ້ ພີ່ນ້ອງມາຫໍ່ເດີບັດນີ້ເດີ. ໂອ້ຍ ລືມໃສ່ລູກໂດດ ຫໍ່ເມື່ອກີ້. ນີ້ ໃສ່ໝາກເຜັດໄປນຳພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງແຊບ ມັນແຊບຍ້ອນມັນມີໝາກເຜັດນີ້ແຫຼະ. ກິນຫຍັງກໍຕ້ອງຂາດບໍ່ໄດ້ ຄົນລາວເຮົາເນາະ ກິນເຜັດເກັ່ງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫໍ່ຕາມພາສາເຮົານີ້ລະ. ເຂົາໝົກຂາຍ ຊື້ເຂົາໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ກິນໂລດ. ເຮັດອັນເອງນະມັນຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຈະໄດ້ກິນ <laughs> ຊື້ກິນເອົາໂລດ. ບາງຄົນກໍວ່າບໍ່ແຊບ ຊື້ກິນກະບໍ່ຄືແມ່ເຮັດຢູ່ເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ <laughs> ອົດເອົາ ອົດສາອັນນັ້ນເອົາ ບາງເທື່ອມັນເຮັດມັນຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະໄດ້ກິນເນາະ. ກໍເບິ່ງສາວລາວເຮັດນະ ຈັກມາຂ້ຽນ ມາຕົ້ມ ມາປຸງ ມາໜຶ້ງ ບັດນີ້ <laughs> ຫຼາຍຂັ້ນຕອນເດ້ ເພື່ອຈະໄດ້ກິນ ທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງ ແນວກິນແຊບນີ້ເຮັດຍາກ. ຂີ້ຫຼາຍໆ ຄົນຫໍ່ນີ້ລະ. ນ້ຳມື້ໜຶ່ງເຮົາຊິແຫ້ງລະ <laughs> ມາແລ້ວລະ ມາໜຶ້ງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ຫຼາຍຂັ້ນຕອນແທ້ ແຊບແທ້ແນ່ນອນອັນນີ້. ຄັນເມນູໝົກຍາມໃດນີ້ ໂອ້ຍ ເຂົ້າເບິດຕິບ. ຄົນເຮັດພີ້ລະແຊບ ເຮັດແນວກິນແຊບ ໝັ້ນໃຈເຈົ້າຂອງອີກ. ອີ່ຫຼີເດ້ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງເວົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນແຊບອີ່ຫຼີ. ມາ ເຮົາເອົາໃບຕອງປົກແບບນີ້ເລີຍ.
ไทเฮือนเพิ่นมักให้สาวลาวเฮ็ดแนวกิน เพิ่นว่าสาวลาวเฮ็ดแนวกินแซ่บ บ่ได้ย้องนะเนี่ย เพิ่นว่ามา พี่น้องได้กินก็ติดใจเลยล่ะ <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นหั้นนะ เฮาก็บ่รู้ล่ะ อ้าว ถ้าเพิ่นสุกบัดนี้พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้ ถ้าแต่กินแล้วบัดนี้นะ พี่น้อง สุกแล้วแหละ ถ้ามา 7 ชั่วโมงละ 7 มื้อละ โอ้ย มันลงแฮง อ้าว สุกแล้ว สุกแล้ว มา เฮามาเบิ่งผลงานเฮาดู ปัวะ นะ ฮ้อนขนาด ใหม่ๆ จากเตา ปัวะพุ้นนะ หมกหน่อไม้เฮา โดดๆ ระเบิด ของมัก ฮ้อนขนาด น้องมาซิมเฮาบัดนี้ แผนกตรวจสอบ ตรวจสอบก่อนได้ ไทเฮือนจั่งได้กิน อันแนวใดเบื่อค่อยเซ็ตบ่ก้องด้องแล้ว <laughs> ฮ้อนๆ เลย แซ่บ อร่อยนัว ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ยังกินบ่ได้ ออกจากเตาใหม่ๆ คัก พี่น้องมาเอาเด้อ ผู้ละหมก เฮ็ดไว้หลายหมกเนาะ เอาล่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา เอื้อยอ้ายที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่เนาะ แล้วก็ผู้ที่อยู่แต่โดน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ แล้วก็การติดตามรับชมเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลาวขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะพี่น้อง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สาวลาวขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี